สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับ
คุณชรินทิพย์นะคะ
คุณชลินทิพย์นะค
คุณชลินทิพย์
ค่ะทำ
ะเป็นใครคะ
เป็นเจ้าของแบรนด์ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ ชรินทิพย์ค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทสหทรัพย์
ค่ะ
แปดแปด นะคะ
บริษัทสหทรัพย์ แปดแปดค่ะนะคะ
ค่ะตั้งอยู่ที่พัฒนาการนะคะ มี อ่า จำหน่ายข้าวสารทั้งหมด หก สาขา
ค่ะ
ส ส่วน ส่วนมากจะส่งออกต่างประเทศนะคะ เป็นออร์แกนิก เป็น หนึ่งร้อย ออร์แกนิกนะคะ
ติดต่อได้ทางไหน เข้าชมได้ทางไหนคะ
เว็บไซต์ก็มีค่ะ ทางเว็บไซต์ก็มีค่ะ
เราจะพิมพ์เข้าว่าไงคะเว็บไซต์
อ่า เป็นข้าวชรินทิพย์ค่ะ พิมพ์คำว่าชรินทิพย์ค่ะ
อ๋อ พิมพ์คำว่าข้าวชลินทิพย์ก็จะขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เออเลย แล้วมาทำอะไรที่นี่คะ
อา มา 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 อ่า วันนี้มาให้กำลังใจ อ่า ทุกคนนะคะที่ได้มาร่วมกัน
อืม
อ่า ย้ายปู่จากกกอกมาที่ ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ วังเยี่ยมใช่ไหม?
อ่า จะไม่ ไม่ ที่นี่จำปาดงค่ะ
จำปาดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาให้กำลังใจค่ะ จะได้ประสบความสำเร็จนะ ทั้งการงาน การเงิน อีกอย่างเผื่อมีเนื้อคู่ค่ะ จะได้หาเนื้อคู่ที่นี่นะคะ
เฮ้ ยเคซี่ได้แล้วนะ เคซี่ได้เนื้อคู่วันที่องค์ปู่มาพอดีนะคะ
อุ๊ย <laughs>
<laughs> เป็น เอฟ ซี นี่แหละ เออเด้นะคะนะคะ
หนูยังโสดอยู่เลยค่ะ
นะคะ ใครที่ยังไม่ทราบนะคะ คือเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
มหนึ่งถึงมหกนะคะ
ใช่ค่ะ มาเจอกันที่นี่นะคะ
วันนี้เราก็ได้มาเจอกันที่นี่นะคะ โดยบังเอิญนะคะ เอส ซี เออ งาน งานบุญหลวงปู่ เอ่อ วันที่เท่าไหร่นะ
อ่าทอดผ้าป่าวันที่
อืม
ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ค่ะ พาพนักงานบริษัทสหทรัพย์ไปบวช ห้า ห้า ท่าน
อืม
แล้วก็ไปรวมกับของหลวงปู่ด้วยเป็น เก้า ท่าน ก็รวมกันเป็น เก้า รูปนะคะ ได้
ผู้หญิง อ่า เป็นชี เป็นพราหมณ์ใช่ไหม
ไม่ ๆ บวชพระเลยค่ะ
อ๋อบวชพระ
บวชพระทั้งหมด
อุ๊ย
เก้ารูปเลยนะคะ
บวชบวชพระทั้งหมด เก้ารูป
วัด วัดอัมพวนารามวันที่
อ๋อ
ยี่สิบหก นะคะ
ที่ไหนคะ วัดอัมพ
ที่อ่าจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
วนาราม อืม อุ๊ย ต้องได้ผ้าคลุมไหล่ เก้า ผืนต้องเข้าแล้วค่ะ สปอนเซอร์อยู่ไหนคะ
ใช่ค่ะ จัดไปเลยสิคะ
<laughs> คุณชลินทิพย์ มันบอก
ใช่ค่ะ
ชื่อชลินทิพย์นะคะต้องเรียก
ใช่ค่ะ
ต้องให้เกียรติเขาด้วย ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารนะคะ เราต้องให้เกียรติเขาด้วยนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
<laughs> เฮ้ย ทำมา
กำลังตำส้มตำค่ะ
กล้องบังหมดแล้วก็เลยไม่ถ่าย
อุ๊ย เมียถ่ายได
<laughs> ก็เอากล้องบังหน้าหมดแล้วจะไปถ่ายได้ยังไง
้ อ๋อเหรอไม่แม่ก็ยืนขึ้นส
ป้าดาน้อยิใจอ่ะ
ป้าดา ป้าดายืนขึ้นสิ ป้าดา
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
นะคะ
เจ้าของบริษัทส่งข้าวออกนอกนะคะ
ค่ะ
ธุรกิจเลิศมากค่ะ
ค่ะเลิศจริงๆค่ะ
อ่าคุณชลินทิพย์ คุณทานส้มตำเป็นด้วยเหรอคะ
อุ๊ย อันข้อยก็อยู่ขอนแก่นเนาะ
อืม
น่าไม่น่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าสวยๆก็จะตำ
<laughs> ข้อยคนขอนแก่น
ค่ะตอนกลางวัน
ส้มตำเป็นเอาแล้วกินปลาร้าเป็นไหมคะ
อุ๊ยฉีกเป็นตอน ๆ เลย
โอ้โ
เออเลิศ
ค่ะ
ตอนกลางวันใส่ชุดขาวอยู่นะค
หไม่น่าเชื่อเลยนะคะอีกที
อันนี้แปลงร่างนะคะ
ะ
อุ๊ย ต้องบอกก่อนว่าชุดนี้เป็นชุดจังหวัดอันนี้เลยนะเนี่ย
ชุดจังหวัดไหนคะ
ค่ะ
คุณชลินทิพย์
จังหวัดเนี้ย สกลนครเนี่ย
กำลังฮิตเลยเนาะชุดผ้าขาวม้านี่น่ะ
ใช่อันอันนี้ก็ซื้อมาจาก อะไรนะเนี่ย เต่างอย เต่างอยสวยมากเลยค่ะ
เออสนับสนุนนะคะชาว
ค่ะ
ไม่
บ้านนะคะ
สวยจริง ๆค่ะ
แพงแปดสิบห้า บาท
ฮะ แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท สวยมาก
โอ้โฮ คิดว่าราคา สี่ร้อยห้าร้อย นะเนี่ย
โอ้ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ชุดนี่นะคะ
อืม
ค่ะ
เย็บใหม่ ๆ เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะโอ
<chuckles>
เป็นของจัง้หวัดอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ย เป็นของสกลนครเลยผ้าขาวม้าตัดสวยมากเลย
ชุดผ้าขาวม้าค่ะ
ไม่แพงค่ะ
กำลังฮิตค่ะ
เขาบอกว่า สามพันเจ็ดร้อย ไปต่อเข้ามาเหลือ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
เออ เลิศนะคะ
ถูกใจสวยมาก
อา ๆ ๆมาแล้วๆรถมาแล้ว
ใส่ยังไม่ถอดเลยค่ะ
เออ วันนี้คุณชรินทิพย์นะคะ
นั่นไงรถมาถึงแล้วน่ะ
นะคะ ยัง ยังไม่ ยังไม่มาถึงค่ะ
ยังเหรอ?
ยังยังรออยู่ค่ะยังรอ
ยังค่ะ อุ๊ยสวยงามมากนะคะ
ขนาด ขนาดที่กกอกนะ ร้านของแม่หวังนะ
อืม
ออร์เดอร์สั่งมารัว ๆ ตัดเย็บไม่ทัน
ใช่
เลิศ
เลย
สวย
ก็นะคะ
สวยจริงๆ
ก็ฝากคุณชรินทิพย์เมตตาผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะ
present นะคะ present เลยค่ะ
คุณชรินทิพย์
ได้ค่ะ
เออ เล
จัดไปิเลยค่ะ
ศ นะคะ
แต่ว่าร้านแม่หว่างนั้นจะถูกมาก
<clears throat>
เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ทำดีขนาดนี้ แต่ว่ามันก็ราคาย่อมเยาก็
<clears throat>
อ้าว รถใครมาเนาะ
เราก็จะไปตำส้มตำกันนะคะ
ค่ะ
เธอ เธอมีมะนาวมีอะไรดูแลคุณชรินทิพย์หน่อยนะคะ นะคะ
นี่นะคะ เราก็จะไปตำส้มตำกันแล้วนะคะ
จ้ะ ขาดเหลืออะไรก็บอก อ่า คุณป้าเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ของป้าฮันนี่เลยนะคะ
บริษัทข้าวค่ะ เจ้าของ เจ้าของบริษัทข้าวส่งออกนะคะ หอมมะลิ อินทรีย์ปลอดสาร ได้รับรองมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ
เลิศ แล้วตอนนี้ได้ยินว่าคุณชรินทิพย์จบปา อ่า ได้เป็นด็อกเตอร์แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยังค่ะ กำลังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อได้ปริญญาหลายใบแล้วนะคะ
จบปริญญาโทค่ะ
จบปริญญาโทนะคะ
จบหมาดๆเลยนะคะ จบบริหารธุรกิจค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนต่อเป็น dog อยู่ค่ะ tiger
<chuckles>
ไม่ใช่ dog เฉยๆนะคะ เป็น tiger ค่ะ
ด็อกทิกเกอร์นะคะ
เป็น tiger ค่ะ เสือค่ะ เป็นเสือ
เสือนะคะ
ไม่ใช่ dog นะคะ เป็น tiger ค่ะ
เออเลิศ อันนี้ผงชูรสหรือน้ำตาลนี่
ไม่ ต้องเผ็ดเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดไม่แซ่บเขาบอก แล้วไม่มีมะเขือเทศเลยนะคะ
ค่ะ
มะเขือเทศ
ก็ให้แมงทับพลูไปดูที่ครัวนะคะ
ดูให้หน่อยค่ะมะเขือเทศ
เคซี่ตอนนี้กระแสแรงมากค่ะ แมงทับพลูต้องไปหาดูนะ นะคะ
อันนี้คือผงชูรสนะคะ
นี่คืออะไร น้ำตาลตัวหญิง
น้ำตาลเหรอ น้ำตาลก็ใส่ไปก่อน
อืม ชูรสไม่มี
ผงชูรสไม่มีเหรอคะ
ก็ต้องให้ป้าฮันนี่ดูแลนะคะ ดูแลคุณ คุณซิรินหน่อยนะคะ ว่าขาดเหลืออะไรนะคะ อันนี้ขาด ขาดผงชูรส ขาดมะเขือเทศค่ะ น้ำตาลคุณขา
อันน้ำตาลค่ะ
มะเขือเทศไม่มีขาดแคลนมะเขือเทศ
มะเขือเทศไม่ม
ผงีชูรสก็
นี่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 ตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้เน่าแล้ว
ผงชูโอ๊ย มันเน่าแล้ว
อ้
ค่ะ
ผงชูรสก็ไม่มีนะคะ
าว ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะคะ ก็เป็น
อ้าทำไมชูรสไม่มีชูรสเป็นขวดขวดเลย
อันนี้มันเป็นน้ำตาลค่ะ ใช่ไหม?
รสน้ำตาลที่ไหนชูรสโดยเฉพาะเลย
อ้าว อันนี้มันน้ำตาล อันนั้นชูรส ใช่ไหม
จ้าใช่
ใช่ใช่ใช
เพิ่นใส่
แล้ว
่
ท่ามกลางความมืด
โอเคเลิศมะเขือเทศ
อันนี้จัดไว้เองนะคะนั่นแหละ
มะเขือเทศไม่มีเลยนะคะ
จ้า
เออ
ก็ไม่มีก็ตามนั้น
คุณชรินทิพย์ก็ใส่เท่าที่มีนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่รสชาติเผ็ดมากเลย
<chuckles>
ใช่ค่ะ
มีใครมาอีกไหม อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็มเด้อ
สวัสดีค่ะ
เดิมมา
ขอดูหน่อยนะคะ
อือหื
ดูเลยจ้ะ
อ
เราไม่มี เราไม่มีมะเขือเทศนะคะ
ที่นี่เขาไม่ใส่มะเขือเทศกันนะ เขาใส่อะไรนะ
เดี๋ยวแม่ปูดู
เอ่อแมงทับพลูอยู่นี่
ใส่อะไรคะ
เขาใส่หมากเล็มน่ะ
ก็ต้อง
อะไรคือหมากเล็ม
เป็นเปรี้ยวเผ็ดๆ
หมากเล็มคือใช้แทนมะนาว
อืม
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นะคะ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี
แล้วก็น่าทานนะครับ
ฝีมือตำ
เดี๋ยวเคซี่ไปดูให้
ปินทอนโอ
<laughs>
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อ
้ย
โอเคฉัน
ให้ใหม่
เปลี่ยน
ขอโทษคุณ
นะคะ
ให้ เอฟซีเนาะ
ขอโทษค่ะคุณสรินทิพย์
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะคะ
ค่ะ
ชื่อนี้พอแล้วค่ะ
คุณสรินทิพย์นะคะ คุณสรินทิพย์อยู่ง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ กินง่ายด้วยค่ะ
กินง่ายอยู่ง่าย
อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านก็กินส้มตำตอนเที่ยงคืนค่ะ
เออ เลิศนะคะ
เที่ยงคืนลุกมากินส้มตำก็อร่อยดีนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
แปด นาทีแล้วค่ะ ลงคลิปก่อน <chuckles>